ผลจากการปิดบัญชีทำบุญสร้างองค์พระ ส่งผลให้ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่จึงยิ่งมั่นใจในอานุภาพแห่งบุญ มั่นใจในอานุภาพของครูบาอาจารย์ที่ได้ประสบด้วยตนเอง จึงชักชวนกันเข้าวัดสั่งสมบุญทุกบุญมาโดยตลอด ไม่ว่าบุญเล็กหรือบุญใหญ่ก็ทุ่มทำแบบสุดกำลัง อาทิ บุญโมดุล บุญหล่อหลวงปู่ทองคำ บุญสร้างองค์พระ และที่ขาดไม่ได้คือ บุญกฐิน ที่คุณกอล์ฟและคุณนุ่น ทุ่มทำบุญแบบปิดบัญชีมาทุกปี เพราะทั้งคู่รู้ดีว่า บุญนี้นับเป็นมหากาลทานอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พลิกชีวิตจากความยากลำบากมาร่ำรวย
คือตอนแรกที่เขาวัดตั้งใจแต่แค่ว่าหลวงพ่อบอกบุญอะไรมา เอ่อพี่ๆผู้นำบุญหรือผู้นำบุญใหญ่ที่วัดเขาทำได้กี่เอ็มเราต้องตามติดเขาเราต้องทำให้ได้แบบเขาเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จแบบไหนเราต้องเดินตามเขา เราจะได้ประสบความสำเร็จแบบนั้นคือไม่น่าเชื่อว่าเส้นทางที่เราเดินตามพี่ผู้นำบุญเนี่ยมันทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างนั้นจริงๆอยากได้บ้านอะคะอธิษฐานหลวงปู่หลวงปู่ก็ให้อยากได้รถอะคะหลวงปู่ก็ส่งรถมาให้และยิ่งธุรกิจไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเพราะว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่ ไม่ว่าจะเป็นช่างตัดช่างเย็บหรือแม้กระทั่งคนขายอย่างเราสองคนคนออกแบบทุกคนอยู่ในบุญหมดเลยทุกคนเงินที่ขายได้จากจากการขายของเนี่ยพูดได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จากการขายของนี่คือเข้าวัดถวายหลวงพ่อ บุญกฐินตั้งแต่นุ่นเข้าวัดมาสามปีอะค่ะก็ ตั้งแต่ปีแรกเลยก็ได้อัญเชิญผ้าไตรเป็นประธานกองกฐินก็เราก็เลยตั้งเป้าว่าทุกๆปีนะเราจะต้องอัญเชิญผ้าไตรเราจะต้องทำให้ได้เราต้องเป็นประธานกองกฐินให้ได้ทุกๆปีนั่นคือ เราเราคิดไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าถ้าปลายปียังไงเราก็ต้องทำให้ได้ถึงบุญนั้นอันนี้ก็คือเป็นบุญที่เราหวังมาตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้ว แต่พอมาปีที่แล้วอะค่ะรู้สึกน้อยใจนิดนึงว่าเอ๊ะเราทำบุญน้อยไปหรือเปล่า ทำไปแค่แบบ สอง เอ็ม เองทั้งๆที่บุญอาคารร้อยปีคุณยายมันเป็นบุญใหญ่มากเลยอะค่ะอาคารนี้ใครๆก็ได้ใช้แต่ทำไมเราทำได้แค่นิดเดียวเองยังไม่ปลื้มเท่าไหร่ยังรู้สึกน้อยใจว่าแบบทำน้อยเกินไปปีที่แล้วทำไมเราทำได้แค่ สอง เอ็ม เองถึงแม้ว่าจะได้อัญเชิญกฐินก็เหอะแต่แบบมันน้อยเกินไปพอมาปีนี้พี่กอฟบอกว่าคุณสองเคยบอกว่าถ้าเกิดเรายังทำไม่ปลื้มเนี่ย สอง สอง เอ็ม ปีที่แล้วมันยังน้อยไปเรายังปลื้มไม่พอเราต้องเติมให้เราปลื้มสุดๆให้น้ำตาไหลเราต้องทำสักหนึ่งห้องพี่กอฟเขาก็เลยบอกว่า เราจองหนึ่งห้องเลยไหมนุ่นนะแล้วเราก็ ทุ่มเทอย่างสุดกำลังเลย พอปีที่แล้วทำไปแค่ สอง เอ็ม แต่ผลของบุญนะคะที่ส่งมาให้เราเนี่ย เอ๊ะทำไมมันมากมายกว่า สอง เอ็ม แทนที่ว่าเราให้แล้วเราจะหมด มันกลับไม่หมดไงคะ มันกลับทำให้เรามีบ้าน มีรถ ธุรกิจเราก็เดินไปได้สวย ทุกๆบุญที่ทำไม่เคยมีเงินเก็บเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีเงินเก็บสำรองเอาไว้ ปีที่แล้วทำบุญกฐินยายก็คือกวาดกระเป๋าสองล้าน แต่พอมาปีนี้คิดว่าจะต้องกวาดกระเป๋ามาทำหนึ่งห้องให้สำเร็จค่ะ เพราะว่า บุญหล่อเลี้ยงเรา หล่อเลี้ยงธุรกิจเรา หล่อเลี้ยงครอบครัวเรา ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะบุญนะคะ
ตลอดสามปีนับจากวันแรกที่ขึ้นปฏิบัติธรรมณสวนพนาวัฒน์ คุณกอล์ฟและคุณนุ่นได้มาวัดทุกวันอาทิตย์หมั่นเติมบุญให้ชีวิตมาโดยตลอด พร้อมรับฟังธรรมะผ่านช่อง ดี เอ็ม ซี อยู่เป็นประจำ ทั้งยังชักชวนกันนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่เนืองนิด เมื่อถึงคราวทำบุญก็ทุ่มทำด้วยใจที่ผ่องใส ผลแห่งบุญที่ได้จึงส่งผลเกินควรเกินคาดกว่าที่ตั้งเป้าไว้ หากไม่ใช่เพราะบุญที่ตั้งใจทำ คงไม่มีวันนี้ โดยเฉพาะบุญสร้างอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ หากไม่รีบทำ บุญนี้ก็จะผ่านเลยไป โอกาสที่จะได้สร้างบุญใหญ่บุญอัศจรรย์เช่นนี้คงไม่เกิดขึ้นอีก ลูกหลานคุณยายอย่ามัวรอช้าให้มาเร่งทำแล้วรีบรวยไปพร้อมกันทุกคน
อยากกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ คือที่ลูกสองคนมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คือ บุญทุกบุญที่หลวงพ่อบอกมา ไม่ว่าหลวงพ่อจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าหลวงพ่อจะหนักยังไง จะมีลูกสองคนเนี่ยที่คอยอยู่ข้างๆหลวงพ่อตลอด ไม่ว่าบุญอะไรลูกไม่มีลูกก็จะหามาให้ได้ จะเป็นประธานกองกฐิน จะทำหนึ่งห้องให้สำเร็จ คือ ชีวิตทุกวันเนี่ยที่ดีขึ้นมาได้เนี่ยพอมีบุญของหลวงพ่อคอยทำบุญกับหลวงพ่อตลอด มีธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคอยสอนให้ลูก เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ หาเงินมาได้ก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มีทุกวันนี้ได้เพราะวัดพระธรรมกายอะค่ะ คือ เรา ไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไง นอกจากเราหาเงินมาได้แล้วบุญอะไรที่เราพอจะช่วยเหลือสังคมหรือช่วยเหลือวัดได้ คือเราไม่เคยเกี่ยง คืออยากจะช่วยวัด อยากจะทำ อยากจะทำหนึ่งห้อง อยากจะทำบุญกฐินให้สำเร็จ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะว่า คือ ให้เนี่ย การให้มันไม่มี มันไม่มีหมดอยู่แล้ว อย่างที่หลวงพ่อเคยบอกว่าหวงคือไล่ให้คือเรียก อันนี้คือจริง พิสูจน์ได้เลยว่าสามปีที่เข้าวัดก่อนหน้าสามปีกับตอนนี้ ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมาก คือถ้าหันกลับไปดูข้างหลัง เราทำบุญมาได้ยังไงสิบล้าน เข้าวัดมาแค่สามปี เดี๋ยวนี้เราอยากจะทำอีกสิบล้าน หลวงพ่อให้อยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ใจของลูกว่าลูกมั่นใจในบุญแค่ไหนค่ะ
เพื่อพ่อลูกทำได้ทุกสิ่ง หากเป็นความฝัน ของพ่อ จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง ให้พ่อได้อุ่นใจ เพื่อพ่อได้สุขใจ